โลกในแต่ละวันถูกทำลายโดยกิเลสตัณหาของมนุษยชาติ เทพเจ้าผู้ปกครองโลกเห็นว่าถึงเวลาแล้ว สร้างสิ่งมีชีวิตใหม่และบริสุทธิ์ เพื่อแทนที่มนุษย์ เขาส่งอุกกาบาตมายังโลก เพื่อเปลี่ยนที่อยู่อาศัยทั้งหมด หลังจากที่มนุษย์เกือบจะถูกทำลายจนหมดสิ้น ไม่กี่คนที่ดูดซับพลังของอุกกาบาตก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอื่น เรียกว่าม็อก หรือเรียกง่ายๆว่า Monster of Gods นั่นเอง แต่ความทะเยอทะยานของมนุษย์นั้นแรงกล้าเกินกว่าจะกำจัด ความทะเยอทะยานนี้ถูกสัตว์อื่นดูดกลืนบนโลก และทำให้มันกลายเป็นสัตว์กระหายเลือด พวกเขาก็เล้าฆ่าทุกอย่างเหมือนกับที่มนุษย์เคยทำกับเขามาก่อน กล่าวสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะฮะจางหนงจาก MOG Network Thailand:Community นะครับผมวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ MOG Network นะฮะว่ามันคืออะไรนะฮะและการเข้าใช้เนี่ยมันคือยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยด้วยกันครับ MOG Network เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันมือถือสำหรับการขุดคะแนน MOG ฟรีๆนะฮะโดยการต้องโหลด MOG Network บน Android และ iOS ได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดสุดพิเศษของเราช่วงที่สมัครครั้งแรกก่อนเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากสมัครไปแล้วไม่ได้ใส่โค้ดเชิญชวนก็จะไม่ได้นะครับ คะแนนของ MOG เนี่ยจะมอบให้กับผู้ขุดและผู้อ้างอิงทั้งหมด คะแนนของ MOG จะถูกแปลงเป็นโทเค็น MONX นะฮะ หรือเรียกได้ง่ายว่าเป็นสกุลเงินที่มีค่า เป็นสกุลเงินของเงินดิจิตอลที่มีค่านะครับผม ซึ่งใช้ในการให้บริการโดยโมเดล P2E นะฮะ ของเครือข่าย MOG Network ซึ่งเป็นผู้ที่ผู้ใช้เนี่ยจะได้รับประโยชน์ทางการเงินผ่านการเล่นเกมนะครับ ก็คือเกมที่ขึ้นโชว์นั่นเองนะครับผม เรียกว่า Monster of God นะฮะ เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยผมจะพาไปเจาะลึกนะครับผม ว่ามันคือยังไงนะครับผม เรามาเข้าเรื่องปัจจุบันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่ตัวแอปพลิเคชันของ MOG Network นะฮะว่าใช้งานยังไงนะครับ ว่าเราจะได้เหรียญอะไรยังไงโดยการวิธีทำเนี่ยจะทำให้ดูทันทีนะครับผม แล้วก็ตัดภาพมาที่วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกเลยครับทำการสมัครล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย สามารถสมัครโดย Facebook และ Google Play ก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมี Has an Interaction Code นะฮะ ขึ้นมาใส่โค้ดสุดพิเศษของเราไปทันทีแล้วครับผม นี่นะครับขึ้นโชว์นะครับผม ถ้าดูในคลิปนะฮะ ถ้าใครมองไม่เห็นก็จะทิ้งโค้ดสุดพิเศษในช่วงสมัครจากทางเราไปได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าโค้ดตัวนี้จะใช้ได้เป็นโค้ดเชิญชวนเป็นโค้ดสุดพิเศษ รับรางวัลเล็กๆน้อยๆไปได้เลยนะครับผม คือต้องใส่ช่วงที่สมัครครั้งแรกเท่านั้น ถ้าหากผ่านขั้นตอนนี้ไปปุ๊บ แล้วไม่ได้ใส่ก็คืออดนะครับ ส่วนรหัสเนี่ยจะเป็น A1407212241 นะฮะ เป็นโค้ดสุดพิเศษนะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่เห็นก็จะทิ้งโค้ดสุดพิเศษไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม หลังจากสมัครแล้วเนี่ยเรากรอกโค้ดอะไรใส่โค้ดพิเศษไปแล้วใช่ไหมครับผมที่ผมให้มานะครับ กด apply เข้าไปนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เมื่อคลิกไอคอนหุ่นยนต์เนี่ยในหน้าจอหลักของเครือข่าย MOG กระบวนการขุด MOG จะเริ่มขึ้นนะครับผมนี่คลิกไปที่ไอคอนนี้เลยครับ จะใช้มือสัมผัสก็ได้ถ้าเป็นมือถือใช่ไหมก็ใช้มือถือเนี่ยในการขุดดาวน์โหลด Android ก็โหลดทาง Play Store ทาง iOS ก็โหลดทาง App Store ได้เลยนะฮะ แล้วก็จิ้มตัว robot เนี่ยตัวหุ่นยนต์เนี่ยเห็นไหมนั่นแหละครับ มันจะรันให้นะครับผม แล้วมันจะเริ่มขุดขึ้นแล้วใช่ไหมคุณต้องลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันทุก 24 ชั่วโมง เพื่อการเปิดใช้กระบวนการนี้ก็คือหากครบ 24 ชั่วโมงปุ๊บเราก็ต้องมากดใหม่ สมมติเรากดเวลา 5 ทุ่ม เราก็มา 5 ทุ่มมากดใหม่ โอเคนะ ครบ 24 ชั่วโมงพอดีวันต่อวันเด้อนะฮะ ตัวบ่งชี้ความเร็วเนี่ยในการขุดเนี่ยกับตัวนับเวลาถอยหลังจำนวนคะแนนทั้งหมดที่ขุดได้จะแสดงในเมนู Home นะครับผมนี่นะฮะนี่เวลาว่าเราขุดไปแล้วนี่มีเวลานับถอยหลังนะฮะเผื่อใครไม่เห็นนะครับผม แล้วก็เป็นตัวแรงขุดก็คือ MOG ต่อ Hertz นะฮะ Hertz นะฮะแล้วก็บวก 0.1 นะฮะ นอกจากการขุดแล้วเนี่ยคุณยังสามารถได้รับคะแนน MOG เติบโตโดยการเชิญชวนเพื่อนมาอีกนะครับผมเพื่อโค้ดเราไปชวนเพื่อนนะฮะเพื่อรับแรงขุดนะครับผม อย่างเช่นถ้าเราชวนปุ๊บเนี่ย <coughs> ตัวนี้ก็แรงขุดก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มเติมโดยคุณยังสามารถรับคะแนนเพิ่มเติมโดยการชวนเพื่อนและญาติที่เชื่อถือได้ให้กับชุมชนของเรานะฮะแต่ละบัญชีเนี่ยมีรหัสเชิญที่ไม่ซ้ำกันนะครับผม 20% ของคะแนนขุดนะฮะของ MOG ทั้งหมดของคนที่คุณเชิญมาเข้าสู่ชุมชนเนี่ยจะได้รับการขุดเพิ่มเข้าไปใน MOG ทั้งหมดนะฮะคุณจะได้รับคะแนนโบนัสของคนที่เชิญมานะครับให้เข้าร่วมชุมชนนั้น คุณจะได้รับรางวัลเป็นคะแนนอ้างอิงเมื่อเพื่อนของคุณเข้าร่วมในการขุด MOG เท่านั้นนะครับผมดังนั้นเตือนเพื่อนของคุณเกี่ยวกับคะแนนการขุดทุกวันนะครับผมคือให้เพื่อนมาขุดทุกๆวันนะครับผม <coughs> เอาละครับในคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องตัวเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับและความคืบหน้าข่าวสารต่างๆอย่าลืมนะครับ ใส่โค้ดเชิญชวนสุดพิเศษของเราเท่านั้นนะครับจาก Network Thailand:Community นะฮะ แล้วพบกันใน EP หน้านะครับผม อย่าลืม พบกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดติดตามพวกเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเรานะครับผมแล้วเจอกันขอบคุณและสวัสดีครับผม